สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็เป็นอีกวันครับที่เรามาอัปเดตครับผม อัปเดตน้องแสงจันทร์ครับดูความร่าเริงครับ ความสดใสของน้องกันครับวันนี้ครับผม วันนี้ได้น้ำครับวันนี้เล่นน้ำครับฉีดน้ำให้ครับ ร่าเริงครับผม ความสดใสน่ารักของน้องไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม น้องแสงจันทร์ของเรานะครับ อารมณ์ดีไหมครับ พ่อควานจะอัปเดตให้ดูทุกวันเลยนะครับผม ติดตามความสนของน้องแสงจันทร์ได้ครับ ทางช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะครับผม จะอัปเดตการเจริญเติบโตของน้องทุกวันเลยนะครับผม ชอบเล่นน้ำครับผม น้องชอบเล่นน้ำเนาะ หรือพ่อควานให้เล่นกะละมังแตกไปสองสามใบแล้วครับ อืม ว่า จะมีแม่แม่ที่ท่านใดครับสนใจจะซื้อสระยางครับผม เป็นกะละมังใหญ่ๆเนาะให้กับน้องก็เชิญได้เลยนะครับ ช่วงนี้พ่อควานก็ไม่มี คะแนนครับที่จะซื้อให้น้องนะครับผม น้องชอบเล่นน้ำมากครับ ก็ต้องฉีดให้เล่นอย่างนี้ครับ เพราะกะละมังก็หลายใบแล้วครับ เห็น น้องๆพี่ๆเขาเล่นเยอะครับ วิ่งเล่นแถวนี้เยอะครับ คึกครับคึกใหญ่เลยครับทีนี้ เอาน้ำอีกเหรอลูกหืม คึกใหญ่เลยน้องแสงจันทร์คึกใหญ่เลย อยากจะเพิ่มน้ำให้อีกนะ อืมจะได้เล่นจุๆไปเลย <laughs> ชอบครับชอบ ชอบเล่นน้ำครับผม อืม ชอบเล่นครับ <laughs> จะชุบแป้งทอดแล้วครับ <laughs> เห็นพี่ๆอยู่ตรงนู้นเยอะครับ คึกใหญ่เลยครับ เห็นพี่ๆอยู่ตรงนู้นเยอะครับ อยากออกไปเล่นกับพี่ๆนะครับผม ทำยังไงเนาะ ดูสิครับ ทำหน้าละห้อยนะครับผม อยากออกไปเล่นกับพี่ๆเขาเนาะ เล่นคนเดียวก่อนครับผม แสงครับ <laughs> เล่นสระบกไปก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อถูกหวยก่อนจะเอาคะแนนมาซื้อให้นะลูก ช่วงนี้พ่อไม่มีอะไรเลย ว้า ครับสวัสดีครับไหนวะ ตัวน้อยของพ่อ เหนื่อยแล้วครับ <laughs> เจ้าตัวน้อยของเราเหนื่อยแล้วครับ อืม ใส่จะหลับนะครับหลับยาวเลยทีนี้ <laughs> เอาน้ำอีกครับผม พอแล้วลูกพอแล้ว เล่นแค่นี้พอแล้วแค่หอมปากหอมคอพอแล้วเหนื่อยแล้วลูก น้องเล่นเยอะแล้วลูกพอแล้วแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเล่นใหม่ มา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 แสงเอ้ย มานี่เร็ว แสงครับมานี่เร็วลูกเร็ว เร็ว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  มาไหมน้อ เราต้องไปหาเปลครับผม ต้องกระตุ้นด้วยเปลครับ เพราะน้องชอบเปลครับหวงเปลมาก แสงเอ้ยแน่แน่ แสงเอ้ย แสงครับน่ะเห็นไหมเนี่ย แสงเอ้ย แสงครับผม อยู่ไหนน้อ แสงครับ นอนเปเด้อพ่อนอนเปเด้อ แสงเอ้ย แสงครับ นอนเปแล้วยังไม่ได้มองไม่เห็นครับ แสงเอ้ย เอเอเลยเด้อเอเอเลยเด้อ เอเอเลยเด้อ คันครับยังคันอยู่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยยังห่วงสายยางอยู่ครับผม ยังอยากจะเอาสายยางมาเล่นนี่ครับ เอาละ ทำยาย แสงเอ้ย จะอีจะอี เอาเปลเด้อ เอาไหมนี่ ฮะขอนอนนี่เด้อ ขอนอนนี่เด้อ <laughs> เอ้ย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 ไม่ให้เหรอ นอนบ้างวะเปลเนี่ย นอนบ้างวะเปลเนี่ยฮะ เปลนอนบ้างวะเปลเนี่ย เล่นบ้างวะเปลเนี่ย ฮะนอนไม่ได้วะเปลเนี่ย ฮะ ยังมีน้ำใจ <laughs> ยังมีน้ำใจครับผม ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ครับ แสงครับ แสงอยู่ไหนเนาะ แสงครับ แสงครับ ทำไรลูก ทำไร ยังไม่เหนื่อยครับยังไม่เหนื่อย ช่วงนี้ยังมีแรงเยอะครับ โอ้วิ่งตามพี่ๆแล้วเห็นพี่ๆวิ่งแล้ว <laughs> ว้าวสวัสดีครับ ว่าไงลูกหึอ่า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 จะตามเขาอีกละ พี่วิ่งวิ่งแล้วตามแล้วตามแล้วครับตามแล้วครับตามแล้วครับเห็นพี่วิ่งมาวิ่งตามแล้วครับตามไปแล้วครับ อยากเล่นด้วยครับอยากเล่นด้วย น้องอยากเล่นด้วยเนาะ พี่กลับคืนพี่กลับคืนกลับคืนให้น้องมาด้วยกลับมาวิ่งกลับมานี่ เออน้องจะได้มาตามเออวิ่งมาวิ่งมาระวังลื่นนะ เอออยากเล่นด้วยครับ อืม ชอบครับชอบ อ่า ดักไว้เลยครับดักไว้เลย <laughs> เหลือคนมาเอาเปลครับดักไว้เลย
นั่งห่วงไปห้อย นางจะเป็นคนจบ
มาโยนสับปะรดให้แม่มันหน่อยไป สองต้นก็ได้หรอก แม่ยกอย่างละ อืมหมดหญ้าหมดพอดีครับ <laughs> เออ แม่ก็เฝ้ามองลูกเหมือนกันนะครับ <laughs> กลัวลูกจะเป็นอันตรายเนาะ แต่ลูกชอบเล่นกับเพื่อนเยอะเลยครับเนี่ย ยิ่งเพื่อนเยอะยิ่งชอบเลยวันนี้คึกใหญ่เลยครับ
ไอ้ที่หาย
แต่ผม ใช่ไหม ไม่เป็น ไม่อยากพูดตลอด ไม่มีเพื่อนคุย เมื่อกี้หนูก็เล่น จำเคยจีบเลย มันจีบให้หนูดูสองรอบแล้ว
มันเคยถือทีแล้ว
จริงๆเลยเพลงข้าวของจริงเขาถึง
เอาพวงไปทำไม
เอา เล่นทุกวัน ใช่ใช่มัน
ตกลูกตก
อ่านลมนะ
นี่มานี่นี่นี่ นี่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 แปลใครนี่
อุ้ยยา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  พ่อแม่คุณคุณนะ
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
อืมเดี๋ยวให้พักผ่อนแล้ว
ไป
ให้น้องพักผ่อนแล้ว อืมเล่นมากวันนี้พรุ่งนี้เขามาเล่นใหม่ ไม่งั้นวิ่งอย่างนี้ทั้งวันเลยเนี่ย เออเห็นเพื่อนเยอะวิ่งทั้งวันเลย เออไม่ไม่หลับไม่นอนหรอกช่วงนี้เห็นไหมคึกใหญ่เลยเนี่ย เออเห็นเพื่อนเยอะไม่ได้คึก พักผ่อนก่อนเดี๋ยวเย็นๆมาเล่นใหม่เดี๋ยวเย็นๆมาน้องเล่นกับน้องแสงจันทร์ใหม่นะ
พาพาพา
บายบายแม่ เอฟ ซี ก่อนลูกบายบายก่อน ลาแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเนาะเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับโอ้โหทุลักทุเลครับผมทุลักทุเล อ่าก็สำหรับทริปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับช่วยติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเรานะครับ ดูการเคลื่อนไหวของน้องนะครับการเจริญเติบโตของน้องครับผม วันต่อวันเลยนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะอัปเดตให้ดูทุกวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ